ขาแดงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บเห็ดอีกนะคะ Hi everybody, I'm just foraging today. So I just got find some boletus here. So nice. Last night, no, yesterday I forgot the camera, so today I just got some phone with me, so I'll show you. It's quite nice now. กำลังสวยเลยนะคะ อันนี้รอยทากกิน อืม โอ้ยบ่ออกดอก อันนี้เห็นไหมรอยทากกินไปแล้ว ตัวเนี้ย อันนี้แก่แล้ว แก่แล้วนะคะ ป่านี้ เมื่อวานตันมาแต่เดินมาไม่ถึง อันนี้มันตายแล้วนะคะ เนี่ย ไม่ตาย เอาไว้เป็นไอเนี่ยค่ะ แก่แล้ว เอาไว้เป็นเชื้อ นี่ใหญ่มาก This one very big, so keep it for grow again next year. เอาเก็บไว้บ้างเนาะ มันเยอะอยู่ It's quite a lot. So I'm gonna keep some anyway. ตัดขาทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าตัดมันทิ้งมันในป่าเนี่ยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเชื้ออยู่นิดนึงก็เดี๋ยว เผื่อมันจะได้เกิดอีกปีหน้า ไม่ต้องไปนั่งแกะที่บ้านด้วย ถ้ามีเวลาเนาะ ถ้ามันมันเยอะแล้ว เออ มันไม่มีเพื่อนแย่งหรอก <laughs> ตานก็เก็บ เก็บอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ เมื่อวานก็เก็บคนเดียว แต่ว่าวันนี้ตอนเดินไปอีกป่าหนึ่งมีคนโปแลนด์มาด้วยค่ะ มาเก็บด้วย เมื่อวานเก็บรีบ เอาไปแกะที่บ้านกว่าจะเสร็จ แต่ว่าก็จริงแหละ แต่มันมันเยอะเนาะ มันเยอะก็เลยแบบรีบเก็บเอาเก็บเอา ดึงดึงดึงใส่ถุงไปเลย แต่วันนี้ไม่เร่งค่ะ ถ้ารีบเกินไปแกะที่บ้านมันแห้งแล้วมันเหลาขามันยาก เอาทิ้งตรงนี้แหละ แล้วก็เชื้อจะได้อยู่นี่นี่เลย อยู่ตรงนี้เลยเนาะ สวยกำลังออกค่ะ เพิ่งออกเนี่ยแหละ มันมันก็มีบางอันแหละออกนานแล้ว แต่ว่า มันยังไม่เยอะเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเยอะ อย่างสวยอะ กำลังอวบๆ เมื่อคืนแกงอร่อยมาก ที่เก็บเมื่อวานเนี้ยค่ะ ที่ว่าที่วิดีโอรอบที่แล้ว คลิปที่แล้ว ที่ว่าไม่ได้เอากล้องมา ลืมเมื่อวานรีบมาก โทรศัพท์ก็ลืม อืม อย่างสวยค่ะ กำลังอวบๆน่ากิน ตาลก็เก็บใส่ในถุงเนี่ยแหละ ถุงย่ามตาลเนี่ยแหละ ไปถึงก็ เมื่อวานได้เชื้อเยอะนะ เอาไปไว้บ้านด้วย ไว้หลังบ้าน ว่าจะเอาเนี่ยแบบเนี้ยไปโรยหลังบ้าน ก็เนี่ยค่ะ มาให้ดูเนาะ มาให้ดูเห็ดสวยๆ เอิ่ม ก็เดี๋ยว ตาลจะไปเก็บแล้วก็จะรีบกลับบ้านแล้วฝนมันเริ่มตกแล้ว สวยๆค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามวิดีโอหน้าเนาะว่าจะไปไหน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ